โลกจะสุขสบายนั้นเป็นได้หลายทาง ต้องหลบสิ่งกีดขวางหนทางให้พ้นไป จะสบความสุขสันต์สำคัญที่ใจ สุขและทุกข์อย่างไรเพราะใจตนเอง
ฝ่าทางชีวิตต้องคิดเฝ้ายอมใจ ยอมใจ โลกมืดมนเพียงใดหัวใจอย่าครามเกรง ตั้งหน้าชื่นเอาไว้ยอมใจด้วยเพลง ใหญ่นึกกลัวว่าเกรงยิ้มสู้
หลายครั้งหลายคราที่ความช่วยเหลือประชาชนยังคงถูกจำกัดด้วยกฎระเบียบหรืองบประมาณที่ระบบราชการไม่สามารถดำเนินการได้ทันท่วงที พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรทรงเล็งเห็นถึงปัญหาจึงพระราชทานพระราชดำริให้จัดตั้งมูลนิธิชัยพัฒนาขึ้นในปี สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด โดยมีแนวคิดว่าความทุกข์ของประชาชนนั้นรอไม่ได้
ทรงตั้งชื่อไว้ว่าชัยพัฒนาเนี่ย เราต้องเข้าไปสู้รบกับปัญหาทุกอย่าง ปัญหาเรื่องสิ่งแวดล้อมปัญหาเรื่องความยากจนปัญหาเรื่องความทุกข์ยากของประชาชนมันเหมือนสงคราม แต่เป็นสงครามที่ไม่เข็นฆ่ากัน เราใช้กระบวนการพัฒนาเอาชนะ ปัญหาเมื่อชนะแล้วก็ชัยพัฒนา พอหลังจากตั้ง มูลนิธิในปี สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด แล้วแทนที่จะตั้งขึ้นมาหาบุคคล มาดำเนินการแล้วก็ถวายอยู่ในพระบรมราชูปถัมภ์ คราวนี้กลับรับสั่งบอกว่าฉันจะสั่งงานเอง
พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรทรงดำรงตำแหน่งเป็นนายกกิตติมศักดิ์ด้วยพระองค์เอง และทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเป็นองค์ประธาน โดยมีแนวทางการดำเนินงานแบบโงหรือ เอ็น จี โอ
รับสั่งทำเป็นไหมแบบโง่บอกไม่เป็นตรงหมายความถึง เอ็น จี โอ คือดำเนินการในแบบเอกชน ตัดสินใจเองใช้งบเองอะไรเอง
พระองค์ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม กำหนดแบบตราสัญลักษณ์มูลนิธิชัยพัฒนา พร้อมความหมายด้วยพระองค์เอง
ในช่องแรกนั้นเป็นพระแสงขรรค์ชัยศรี หมายความว่าสงครามครั้งนี้พระองค์ท่านจะนำทัพเอง และช่องถัดมานั้นเป็นธงกระบี่ทุด ธงกระบี่ทุดนั้นเป็นธงนำทัพไปสู่ชัยชนะ แสดงว่า ทรงปรารถนาอยากเห็นคนไทยมาร่วมท่านรบอะเพื่อให้เกิดผลสองอย่าง ในช่องข้างล่างนี้ก็จะมีดอกบัวต้องมีคุณธรรมด้วย นะครับ ต้องซื่อสัตย์สุจริต นะครับ มีคุณธรรม พระมหาสัง หลั่งน้ำเป็นสัญลักษณ์ของความอุดมสมบูรณ์ ความเจริญงอกงาม ก็เป็นตราที่มีความสมบูรณ์แบบมาก
โดยมีจุดประสงค์สำคัญคือการสร้างความสงบ ความเจริญ และความอยู่ดีกินดีให้แก่ประชาชนชาวไทย
เพราะฉะนั้นงานของมูลนิธิชัยพัฒนานั้นเอาจริงๆก็หลากหลาย แต่สรุปแค่ว่า อะไรเกี่ยวข้องกับความเป็นอยู่ของประชาชนเรารับหมด
วันนี้มูลนิธิชัยพัฒนามีโครงการหลายร้อยโครงการ ที่ครอบคลุมงานพัฒนาสำคัญ หก ด้าน โดยทุกการพัฒนามีเป้าหมายเดียวกัน คือเพื่อช่วยเหลือประชาชนให้มีความร่มเย็นเป็นสุข อยู่ดีกินดี อันจะนำไปสู่ความมั่นคงของประเทศ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ทรงตระหนักถึงความเสื่อมโทรมของทรัพยากรธรรมชาติ ในหลายภูมิภาคทั่วประเทศ ที่รอคอยการจัดการมาเนิ่นนาน งานพัฒนาทรัพยากรธรรมชาติ และสิ่งแวดล้อมอย่างยั่งยืนจึงเกิดขึ้น โดยให้มีความเหมาะสมตามสภาพภูมิสังคม โครงการพัฒนาป่าชุมชนบ้านอ่างเอ็ด จังหวัดจันทบุรี ได้ฟื้นฟูป่าเสื่อมโทรมจากการทำเหมืองพลอยในอดีตให้กลับคืนสู่ความอุดมสมบูรณ์อีกครั้ง พื้นที่ป่าทุกตารางนิ้ว ถูกสำรวจและศึกษาด้วยความเอาใจใส่ จนค้นพบสิ่งมีชีวิตชนิดใหม่ของโลกหลายชนิด ปัจจุบันพื้นป่าตะวันออกแห่งนี้อุดมไปด้วยแหล่งพันธุ์พืชและสัตว์ป่า และยังเป็นศูนย์เรียนรู้ชุมชน โดยจัดทำแปลงสาธิตการปลูกทุเรียน ลองกอง เงาะ และมังคุด จัดกิจกรรมค่ายเยาวชนศึกษาธรรมชาติ เพื่อปลูกจิตสำนึกในการอยู่ร่วมกัน ระหว่างป่ากับชุมชน โครงการสวนสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี จังหวัดเพชรบุรี คือตัวอย่างของการพลิกฟื้นพื้นดินแห้งแล้ง จนแทบจะเป็นทะเลทราย ให้กลับมาเขียวขจีด้วยพื้นที่เกษตรและป่าไม้ และต่อยอดสู่การเป็นพิพิธภัณฑ์ธรรมชาติที่เสมือนห้องเรียนด้านการเกษตร จุดประกายให้ผู้มาเยี่ยมชมนำองค์ความรู้กลับไปประยุกต์ใช้ในพื้นที่ของตนเองได้อย่างแท้จริง โครงการศูนย์วิจัยและพัฒนาผลิตภัณฑ์น้ำมันเมล็ดคาเมเลีย และน้ำมันพืชอื่น จังหวัดเชียงราย เปลี่ยนภูเขาหัวโล้นกว่า สามพัน ไร่ ให้กลายเป็นป่าชาน้ำมัน พันธุ์คาเมเลียโอลิเฟล่าจากจีน ต่อมาได้พบพันธุ์ชาน้ำมันพื้นเมืองที่ดอยอินทนนท์ ช่วยยกระดับคุณภาพชีวิตชาวบ้านได้อย่างยั่งยืน เปลี่ยนชีวิตชาวบ้านจากผู้บุกรุกเป็นผู้ดูแล และเปลี่ยนสายตาที่เคยมุ่งทำลาย ให้กลายเป็นสายตาที่พร้อมปกป้อง รักษาผืนป่าและต้นชาน้ำมัน เนื่องจากมูลค่าต้นชาน้ำมันไม่ได้อยู่ที่เนื้อไม้ แต่เป็นน้ำมันจากเมล็ดชา สร้างงานและรายได้ พร้อมเป็นต้นแบบให้พื้นที่อื่นๆ นำไปใช้ประโยชน์ได้ต่อไปพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ทรงสนพระราชหฤทัยในปัญหาสภาพแวดล้อม โดยเฉพาะในเรื่องการแก้ไขปัญหาน้ำเสียและขยะ โครงการศึกษาวิจัยและพัฒนาสิ่งแวดล้อม แหลมผักเบี้ยอันเนื่องมาจากพระราชดำริ คือห้องเรียนธรรมชาติ ที่ศึกษาและวิจัย แนวทางฟื้นฟูสิ่งแวดล้อมโดยจัดการปัญหาน้ำเสียและขยะด้วยการใช้ธรรมชาติบำบัด โครงการนี้ได้พัฒนาแนวทางการจัดการน้ำเสียออกเป็นสี่ระบบ ได้แก่ ระบบบ่อบำบัดน้ำเสีย ระบบพืชและหญ้ากรองน้ำเสีย ระบบพื้นที่ชุ่มน้ำเทียม และระบบแปลงพืชป่าชายเลน ทุกระบบดำเนินการโดยใช้วิธีธรรมชาติ ซึ่งเป็นต้นแบบในการบำบัดน้ำเสียที่เหมาะสมสำหรับชุมชนทั่วประเทศ มีความเข้าใจง่าย และใช้เทคโนโลยีไม่ซับซ้อน ทำให้ประชาชนทั่วไปสามารถนำไปปฏิบัติตามได้อย่างมีประสิทธิภาพ โครงการกังหันน้ำชัยพัฒนา เกิดขึ้นจากภาวะมลพิษของน้ำเน่าเสียที่มีปริมาณสูงขึ้น ในเวลานั้น พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ได้เสด็จพระราชดำเนินไปทอดพระเนตรสภาพน้ำเน่าเสีย ทั้งในเขตกรุงเทพมหานคร ปริมณฑล และต่างจังหวัด ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้มูลนิธิชัยพัฒนา สนับสนุนงบประมาณ เพื่อการศึกษาและวิจัยสิ่งประดิษฐ์ใหม่ โดยดำเนินการจัดสร้างเครื่องมือปรับปรุงคุณภาพน้ำ หรือกังหันน้ำชัยพัฒนาร่วมกับกรมชลประทาน พระองค์ได้พระราชทานกังหันน้ำชัยพัฒนา หรือเครื่องกลเติมอากาศให้แก่กรมชลประทาน เพื่อเป็นต้นแบบให้หน่วยงานและประชาชน สามารถผลิตและนำไปใช้เองได้ภายในประเทศ นวัตกรรมนี้ได้รับการยกย่องด้วยรางวัลระดับนานาชาติด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ณ กรุงบรัสเซลส์ ประเทศเบลเยียม ในฐานะนวัตกรรมต้นแบบที่สามารถใช้งานได้จริง ทั้งในปัจจุบันและอนาคต พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ทรงเล็งเห็นถึงความสำคัญของการเกษตรอย่างยิ่ง ด้วยเหตุนี้ ภารกิจด้านการพัฒนาการเกษตรของมูลนิธิชัยพัฒนา จึงได้เริ่มต้นขึ้น การพัฒนาด้านการเกษตรมีหัวใจสำคัญ อยู่ที่ดินและน้ำ โดยปัญหาที่พบได้บ่อยในดิน ได้แก่ ดินเปรี้ยวและดินเค็ม ตำบลบ้านพริก อำเภอบ้านนา จังหวัดนครนายก ในอดีตประสบปัญหาดินเปรี้ยว ทำให้ไม่สามารถเพาะปลูกข้าวและพืชผลใดๆให้งอกงาม จึงได้มีการจัดตั้งโครงการศึกษาทดลองการแก้ไขปัญหาดินเปรี้ยว ตามพระราชดำริ ผลสำเร็จจากการศึกษาทดลองนี้ เป็นตัวอย่างที่ดีแก่เกษตรกร สามารถนำไปประยุกต์ใช้ในการแก้ไขปัญหาดินในพื้นที่ของตนเองได้อย่างมีประสิทธิภาพ
การแก้ไข ปัญหาดินเปรี้ยวนี่มีกติกาอยู่ สี่ข้อด้วยกัน อีกข้อหนึ่งใช้น้ำชะล้างดินเปรี้ยว อันที่สองใช้ปูน อันนี้ก็เป็นการแก้โดยตรง อันที่สามเราต้องรักษาระดับน้ำใต้ดินให้อยู่ประมาณระดับไม่ต่ำกว่าเมตรเพื่อป้องกันไม่ให้ดินข้างล่างถูกอากาศปลดปล่อยกรดกำมะถันขึ้นมา อันที่สี่เพื่อทุ่นค่าใช้จ่ายอะไรต่างๆแล้วเราต้องพยายามคัดพืชทนเปรี้ยวมาปลูก
ส่วนในอีกหลายพื้นที่ในประเทศไทยต้องประสบปัญหาเรื่องน้ำในการทำเกษตรกรรม กรณีตัวอย่างที่ตำบลหนองโบด อำเภอนางรอง จังหวัดบุรีรัมย์ ที่ต้องเผชิญกับภัยแล้ง แต่ปัจจุบันชาวบ้านไม่ต้องกังวลเรื่องการขาดแคลนน้ำอีกต่อไป เนื่องจากการเรียนรู้วิธีการบริหารจัดการน้ำร่วมกับเจ้าหน้าที่โครงการ โดยนำแนวทางทางวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีมาใช้แก้ไขปัญหาน้ำแล้งและน้ำหลาก ส่งผลให้ชาวบ้านมีน้ำใช้ในชีวิตประจำวัน และในการทำเกษตรอย่างพอเพียง สามารถต่อยอดสู่การสร้างอาชีพใหม่ ทฤษฎีใหม่ตามแนวพระราชดำริ เป็นแนวทางการพัฒนาการเกษตรที่เหมาะสมสำหรับเกษตรกรที่ยากจน และมีที่ดินทำกินน้อย การศึกษาทดลองเริ่มขึ้นที่วัดมงคลชัยพัฒนา จังหวัดสระบุรี ถือเป็นตัวอย่างของทฤษฎีใหม่ที่ครบถ้วน โดยมีการจัดการน้ำจากอ่างใหญ่สู่อ่างเล็ก และส่งต่อไปยังสระเก็บน้ำของราษฎร ทำให้มีน้ำใช้สำหรับการเพาะปลูกในฤดูแล้งอย่างเพียงพอ
จุดหมายของพระองค์เนี่ยคือให้เป็นสถานที่เรียนรู้ ให้แนวความคิดของให้แก่ประชาชน ไว้คำว่า สามสิบ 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 สิบ อย่างที่พระองค์ท่านพระราชทานเป็นแนวไว้นะครับ พื้นที่เท่าไหร่ควรจะสงวนไว้เป็นน้ำ พื้นที่เท่าไหร่ควรจะสงวนเป็นข้าว พื้นที่เท่าไหร่จะเป็นเรื่องอาหารการกินที่จำเป็นต่อชีวิตของเรามีครบเครื่องหมดนะครับถ้าทำอย่างนี้แล้วชาวบ้านเกือบจะไม่มีค่าใช้จ่ายเลย หิวไปก็เดินลงหลังบ้านนะครับ เพราะฉะนั้นมีทุกสิ่งทุกอย่างอยู่พร้อมอยู่แล้ว
การพัฒนาด้านการเกษตรควรคำนึงถึงเกษตรกรเป็นหัวใจสำคัญ การออกแบบและจัดทำแปลงสาธิตทางการเกษตรในรูปแบบต่างๆ จึงต้องสอดคล้องกับสภาพพื้นที่และอาชีพของราษฎรในพื้นที่นั้น โครงการพัฒนาพื้นที่การเกษตรแบบผสมผสาน บ้านยามกาน้อย จังหวัดอุดรธานี ได้เปลี่ยนความเชื่อของชาวบ้านที่ว่า ดินรุกรัง ปลูกพืชอะไรก็ไม่งอกงามด้วยองค์ความรู้จากโครงการ พื้นที่นี้จึงเปรียบเสมือนห้องสมุดการเกษตร ที่ช่วยให้เกษตรกรทดลอง เรียนรู้ และพัฒนาผลผลิตได้อย่างมีประสิทธิภาพ โครงการศูนย์ภูมิรักษ์ธรรมชาติ จังหวัดนครนายก เป็นแหล่งเรียนรู้แนวคิดและทฤษฎีการพัฒนาที่ครบถ้วนทั้งด้านการเกษตร ปศุสัตว์ สิ่งแวดล้อม และพลังงาน โดยเน้นการพัฒนาคน ดิน น้ำ และป่าอย่างเป็นระบบ สำหรับการพัฒนาด้านพลังงาน มูลนิธิชัยพัฒนาได้สนองพระราชดำริต่อวิกฤตพลังงานในอนาคต ของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ในการจัดสร้างโรงงานต้นแบบในการหีบปาล์มน้ำมันขนาดเล็กตามแนวพระราชดำริ ณ โครงการชัยพัฒนาแม่ฟ้าหลวง ตำบลหนองพลับ จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ และโครงการสกัดน้ำมันพืชและผลิตไบโอดีเซลครบวงจร จังหวัดเพชรบุรี ในเวลาต่อมา โครงการนี้ไม่เพียงมุ่งเน้นการทดลองใช้น้ำมันปาล์มในรูปแบบต่างๆ เช่น การผสมน้ำมันปาล์มกับน้ำมันดีเซล เพื่อใช้ในเครื่องยนต์ดีเซลสำหรับการเกษตร และเครื่องยนต์ดีเซลสมัยใหม่เท่านั้น แต่ยังขยายขอบเขตไปสู่การพัฒนาผลิตภัณฑ์จากอุตสาหกรรมปาล์มน้ำมันอีกหลายประเภท รวมถึงการทดลองปลูกปาล์มน้ำมันพันธุ์ดีในที่ดินของมูลนิธิชัยพัฒนาทั่วประเทศ เพื่อค้นหาสายพันธุ์ที่เหมาะสมกับสภาพพื้นที่ที่หลากหลาย การพัฒนาสังคมที่ยั่งยืนเริ่มต้นจากการปรับวิถีชีวิตสู่ความพอเพียง พออยู่ พอกิน และก้าวไปสู่การพึ่งพาตนเอง สถานที่แห่งนี้คือแบบอย่างความสำเร็จของความพอเพียง วัดพระรามเก้ากาญจนาภิเษก วัดที่เกิดจากแนวพระราชดำริในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่เก้า เพื่อเป็นแบบอย่างในการก่อสร้างวัดที่มีขนาดเล็กในพื้นที่อื่นๆทั่วประเทศ เน้นความประหยัด เรียบง่าย เป็นพุทธสถานที่มุ่งการประกอบศาสนกิจ เผยแผ่ธรรมะ สั่งสอนจริยธรรม แก่เยาวชนและประชาชนในชุมชน เพื่อขัดเกลาให้มีจิตสำนึกที่ดีต่อสังคม โดยเน้นการมีส่วนร่วมของชุมชนโดยรอบ ในการทำกิจกรรมที่ก่อให้เกิดประโยชน์แก่ส่วนรวม ในลักษณะ บวร คือ บ้าน วัด และโรงเรียน หรือหน่วยราชการ เป็นการนำจุดเด่นของสังคมไทยในอดีตมาปรับใช้ให้เข้ากับยุคปัจจุบัน ทำให้เกิดการเกื้อกูลกัน นำไปสู่ตัวอย่างการพัฒนาสังคมได้อย่างยั่งยืน สำหรับกลุ่มคนที่ตกงานต้องการฝึกอาชีพหรือพัฒนาทักษะเพื่อเสริมสร้างธุรกิจ โครงการอุทยานการอาชีพชัยพัฒนา จังหวัดนครปฐมได้เปิดโอกาสให้ประชาชนเข้ามาอบรม เรียนรู้ในวิชาที่ตนสนใจ หลักการสำคัญคือผู้เข้าเรียนสามารถแจ้งความต้องการจะฝึกอาชีพใด ทางโครงการก็จะจัดหลักสูตรพัฒนาอาชีพนั้นๆให้ โครงการดังกล่าวคือตัวอย่างความสำเร็จของอีกหลากหลายโครงการด้านการพัฒนาสังคมของมูลนิธิชัยพัฒนา และความสำเร็จเหนือสิ่งอื่นใด ก็คือการได้ทำตามแนวพระราชดำริในการพัฒนาคน พัฒนาความคิด และพัฒนาชีวิต ที่เริ่มต้นจากความพออยู่ พอกิน และก้าวสู่การพึ่งพาตนเองได้ในที่สุด
แต่พอมีเหตุการณ์เนี่ยภัยพิบัติอะไรต่ออะไรต่างๆนี้ เกิดขึ้นมาเร่งด่วนปั๊บนี่ขอพระบรมราชานุญาตสามารถดำเนินการ ได้เลยมีเงินมีทองซึ่งไม่ได้อยู่ในระบบระบบราชการ พอได้รับอนุมัติแล้วใช้ทันทีเลย ก็งานคล่องตัวมากเลยนะครับสามารถทำทุกสิ่งทุกอย่างได้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องโครงการระยะยาวระยะสั้น จะปัจจุบันทันด่วน เผชิญหน้าได้ทั้งนั้น
ดังเช่นกรณีของหมู่บ้านชัยพัฒนากาชาดไทย อำเภอคุระบุรี จังหวัดพังงา ที่มูลนิธิชัยพัฒนาได้ดำเนินงานตามพระราชกระแสของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี โดยเข้าไปช่วยเหลือในการจัดตั้งหมู่บ้านขึ้นใหม่ ให้แก่ชาวบ้านจากเกาะพระทอง ซึ่งเป็นผู้ประสบภัยพิบัติคลื่นยักษ์สึนามิ และอพยพมาสร้างชีวิตใหม่ เริ่มจากสร้างที่อยู่อาศัย รวมถึงการจัดทำระบบสาธารณูปโภค เช่น น้ำ ไฟฟ้า ระบบบำบัดน้ำเสีย และการกำจัดขยะ สร้างอาชีพด้วยการจัดตั้งกลุ่มเรือประมง และกลุ่มอาชีพ เพื่อให้ราษฎรมีรายได้พอเพียงสำหรับการเลี้ยงชีพ สร้างระบบสาธารณูปโภค มูลนิธิได้เข้ามาปรับปรุงสถานีอนามัยบ้านทุ่งรัก และโรงพยาบาลคุระบุรี ให้เป็นไปตามมาตรฐานสาธารณสุข และสร้างคนด้วยพัฒนาศักยภาพทางการศึกษาเยาวชนในทุกระดับ ปรับปรุงโรงเรียนบ้านทุ่งรัก และโรงเรียนคุระบุรีพิทยาคม รวมถึงให้ทุนการศึกษา เพื่อสร้างคนให้กลับมาพัฒนาท้องถิ่น กระทั่งในวิกฤตการณ์แพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า เมื่อมูลนิธิชัยพัฒนาได้จัดตั้งกองทุนชัยพัฒนาสู้ภัยโควิด สิบเก้า และโรคระบาดต่างๆขึ้น พลังน้ำใจของประชาชนชาวไทยทุกภาคส่วนก็หลั่งไหลมาไม่ขาดสายด้วยความรวดเร็วในการส่งต่อความช่วยเหลือไปให้ถึงปลายทาง และต่อยอดประโยชน์ในระยะยาว แม้สถานการณ์โควิด สิบเก้า จะจบลงแล้วก็ตาม ขณะที่โครงการของมูลนิธิอย่างศูนย์พัฒนาพันธุ์พืชจักรพันธ์เพ็ญศิริ ร่วมกับโครงการฐานพันธุ์ดี ซึ่งได้เลี้ยงปลา เลี้ยงไก่ และปลูกพืชผักในค่ายทหาร เพื่อนำไปจำหน่ายให้แก่ราษฎรในราคาถูก เพื่อบรรเทาความเดือดร้อน อีกทั้งยังเป็นการสร้างความรู้แก่กำลังพล สามารถนำประสบการณ์ที่ได้รับไปประกอบอาชีพเมื่อปลดประจำการหรือขยายผลไปยังชุมชนของตนเอง ตลอดเวลากว่าสามทศวรรษที่ผ่านมา หลักการทำงานสำคัญที่สุดของมูลนิธิชัยพัฒนา ที่ทำให้ได้หัวใจมหาชน นั่นก็คือ ไม่เรี่ยไร แต่จงทำงานให้ประชาชนศรัทธา
มีความสุขกับการให้ เปิดแฟ้มมามีแต่ความทุกข์ ทุกวันเนี่ยนะครับเป็นเวลาไม่รู้ สี่สิบกว่าปีแล้วนะครับตั้งแต่ สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ถวายงานมาเรื่อยจนกระทั่งหกเจ็ดเนี่ย ในแฟ้มมีมีแต่ความทุกข์ แล้วเวลาตามเสด็จก็ไปเจอแต่ เก็บความทุกข์ของคนนะ แต่ความปิติมันเกิดขึ้นคือ เราเอาความทุกข์นั้นมาแก้ไขปัญหาได้ พระราชกระแสรับสั่งสุดท้ายที่ให้กับผมนะครับก่อน เสด็จจากเราไปนั้นก็คืองานยังไม่เสร็จนะ งานยังไม่เสร็จนะสุเมธงานยังไม่เสร็จถึงสามครั้งด้วยกัน แสดงว่าแม้กระทั่งท่ามกลางความเจ็บป่วย ประชวรอะไรก็แล้วแต่นั้นก็ยังทรงนึกถึงงานอยู่ตลอดเวลาแล้วส่งกำชับไว้ รับสั่งกรมสมเด็จพระเทพที่ขึ้นมาแทนนั้น บอกยังไงเสียงานมูลนิธิชัยพัฒนานั้นก็ขอให้ดำเนินการต่อไปจนกระทั่งสำเร็จ นะครับอย่าไปหยุดอย่าไปชะลอหรือไปอะไรต่างๆสิ้น
คำถามคือ แล้วเมื่อไหร่งานของมูลนิธิชัยพัฒนา จะสำเร็จลุล่วง
ซึ่งเราก็จะดำเนินการต่อไปจนกระทั่ง งานเสร็จ เมื่อไหร่ไม่รู้
เพราะชัยชนะของประเทศนี้คือความสงบ ความเจริญ และความอยู่ดี กินดี ไม่ว่าจะผ่านไปกี่เดือน หรือกี่ปี ความร่มเย็นเป็นสุข และความอยู่ดี กินดี ของประชาชนคนไทยทั้งประเทศ ยังคงเป็นภาระหน้าที่สูงสุดของมูลนิธิชัยพัฒนา เสมอมา และตลอดไป
จะสบความสุขสันต์สำคัญที่ใจ
ที่ใจ เฝ้าแต่ยิ้มสู้ไป
แล้วใจชื่นบาน